วันนี้จะมาดูขนุนต้นนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ขนุนต้นนี้ มีดียังไงนะครับ มันมีดีตรงที่ขนุนต้นนี้ ผลของมันไม่มียางนะครับท่านผู้ชมครับ จริงหรือไม่ต้องมาพิสูจน์นะครับ มันสุกกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ สังเกตดูนะครับมันไม่มียางครับ มันไม่มียางอะไรมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูข้างในมันนะเรามาดูข้างในกันนะครับ ว่ามันจะมียางหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับโอ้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 ดูสิครับท่านผู้ชมครับ มันไม่มียางนะครับ จะขยายพันธุ์ไปขายนะครับ มันจะได้ขายไหมครับขนุนอะไรไม่มียางครับขนุนพันธุ์อะไรทำไมไม่มียางครับ บ้าไปแล้วนะครับ มันคือขนุนปลอมหรือเปล่าครับมันก็เนื้อขนุนนะครับ